ครับมาต่อกันเลยนะครับคลิปที่ 11 นะครับผม ตัวนี้จะมาสอนการ นัดหมายนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Google Calendar นะครับผม ขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยให้เรามาตรงนี้นะฮะ ข้อมูลส่วนตัวนะฮะ ผู้นัดก็ต้องต่อ Google Calendar อะไรให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะวิธีการต่อก็คือกดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับผมแล้วก็ เลือก Gmail ที่ต้องการใช้งานนะครับผม อันนี้ผมขอทำให้ดูนะ แล้วกดขั้นสูงนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะ มันก็จะถาม มีมาให้ติ๊กแล้วประมาณนี้ อันนี้ผมเคยต่อแล้วเนาะ มันเลยไม่ขึ้นนะฮะ นี่มันจะมีตัวนี้ให้ติ๊กนะฮะ ตัวนี้เป็นรูปปฏิทิน3 31 ให้เราติ๊กถูก checkbox 1อันนะฮะ แล้วก็กดดำเนินการต่อ แล้วก็สังเกตว่า ถ้าเกิดมันขึ้นคำว่าออกระบบแปลว่าต่อเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนต้องทำนะครับ ความจำเป็นของการเชื่อมต่อ Calendar เนี่ย แพทย์ผู้รับนัดที่อยู่ในชื่อตรงนี้ฮะก็ต้องต่อด้วยเช่นกันนะครับ แพทย์นะฮะ นี่ทุกคนเนี่ยทุกคนที่เราจะนัดเขาเนี่ยก็ต้องต่อให้เรียบร้อยนะครับผมต่อให้เรียบร้อย นะฮะ แล้วประเด็นต่อมานะฮะลูกค้าต้องมี Gmail นะครับผมลูกค้าต้องมี Gmail นะ มันถึงจะต่อ Google Calendar ให้นะครับผม พอเราต่อเสร็จขั้นตอนการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนัดให้ดูนะ อันดับแรกนะครับให้มาที่ การนัดหมายประจำวันนะครับ แล้วก็กดเพิ่มการนัดหมายนะผมจะลอง นัดนี่นะฮะเห็นไหมGoogle Calendar ระบบจะติ๊กให้เองอัตโนมัติ ถ้าเกิดมันมี Gmail นะฮะระบบจะติ๊กให้เลย test นะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้คำว่านี้ test Google ผมก็นัดชื่ออันนี้ ตัวนี้จะเป็นอีเมลประสาน2533ตัวนี้จะเป็นอีเมลแพทย์ท่านนี้จะเป็นอีเมลAPS 456นะเดี๋ยวจะลองนัดวันนี้นะฮะ <coughs> ตอนนี้เวลา 11:52 ผมขอนัดประมาณบ่ายโมงนะ 13 นาฬิกา test Google นะฮะแล้วกดบันทึกเข้าไป ก็แค่นี้ครับเสร็จแล้วมาดูว่ามันเข้า Google Calendar ไหม นี่ฮะ APS ก่อนเลย นะฮะ รายวัน นะฮะ อันนี้ไม่อัปเดตเดี๋ยวนะผมเปิดใน Gmail ให้ดู ปฏิทิน นี่เห็นไหม test Google มาละที่เรานัดไป มันก็จะดึงแพทย์เข้าไปนะฮะดึงแพทย์เข้าไปดึงลูกค้าเข้าไปนะครับผม โดยเชื่อมต่อ Google Calendar เองเลยนะฮะ ก็อยู่ที่ลูกค้าละว่าจะเลือกไปไม่ไปนะครับตรงนี้มันก็จะไปโชว์ใน Google Calendar ของลูกค้านะครับผม ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดเราต้องการแก้ไขขยับเวลา ไม่สามารถไปแก้ที่ Google Calendar ได้นะครับต้องมาแก้ที่ระบบเท่านั้นนะเวลามันถึงจะขยับนะฮะ ทีนี้กดตัวนี้นะฮะ ติ๊กอย่าลืมติ๊กนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดผมขยับเวลานะครับผม เสือผมเป็นบ่ายสองใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป เรียบร้อยแล้วก็ปิดออกนะครับผม เป็นบ่ายสองละ เห็นไหม บ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่งอันนี้ระบบมันเลือกให้เองนะฮะ ก็แค่นี้ครับเรียบร้อยไม่มีอะไรยากครับผมก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ